บอกตรงนะครับว่าการที่เป๊กไปดูบ้านมาหลาย ๆ บ้านเนี่ยสิ่งสำคัญคือมันต้องอากาศถ่ายเท ช่องแสงเข้าถึง แล้วก็มีพื้นที่ที่มันแบบกว้างอิสระ มันคือการที่เราอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ความธรรมชาตินี้อยู่ใจกลางเมือง วันนี้จะพามาชมโครงการ ATRIA อารีย์อินทามระครับ โครงการนี้จะเป็นยังไง timeless แบบไหนตามเป๊กมาเลยครับ ต้องบอกกันเลยว่าโครงการ ATRIA เนี่ย ATRIA เนี่ยแปลว่าช่องแสงธรรมชาติ ซึ่งนี่ครับที่อยู่กลางเมืองแบบเนี้ย เนี่ยมีช่องแสงช่องลมเป็นเหมือน private courtyard สร้างบ้านที่ร่นระยะเข้าไปแต่เพิ่มพื้นที่ที่ให้เราสัมผัสธรรมชาติมากขึ้น และอยู่ใจกลางเมืองยังไงบ้างแถวนี้ก็ใกล้ทั้งลาวิลล่าอารีแค่ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร เป็นรถไฟฟ้าสะพานควายแล้วใครจะช้อปปิ้งสวนไปจตุจักรใกล้แค่นี้เองนะครับ เป็นใจกลางเมืองที่เป็นย่าน ซี บี ดี ยังไงราคาตรงนี้ขึ้นแน่นอน แต่วันนี้จะพามาดูครับว่าใจกลางเมืองที่มันมีความ timeless การอยู่อาศัยเนี่ยมันอยู่สบายจริงๆ และมันมีความ timeless ยังไงบ้าง เริ่มกันเลยดีกว่า นี่ตรงนี้ ว้าว จากในส่วน private courtyard นะครับ ตอนนี้เราก็มาเป็น private จริงแล้ว ปิดประตูหน้าบ้าน ซึ่งจริงๆแล้วก็สามารถทำดีไซน์ได้หลากหลาย จะเป็นดีไซน์แบบนี้ก็ได้ หรือว่าดีไซน์แบบเป็น garage ก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป๊กจะบอกว่าความรู้สึกของความ timeless living มันเป็นยังไง เมื่อกี้ถ้า timeless เนี่ยมันก็คือการอยู่กับธรรมชาติแล้ว หน้าตาของบ้านล่ะ ในมุมของโครงการ ATRIA เนี่ยนะครับ ก็สร้างเอาไว้ได้แบบ modern เลย คิดว่าอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปี ก็ยังถือว่าร่วมสมัยอยู่ แล้วก็รวมถึงในการใช้โทนสีด้วย ที่เป็นโทนสีทั้งดำ เทา และยิ่งถ้ามีทั้ง green space อยู่ด้วยนะครับ มีการปลูกสวนหลังบ้าน ปลูกสวนหย่อมไว้ตรงระเบียง มันจะทำให้เราเนี่ยอยู่กันได้แบบยาวๆได้ด้วย นี่คือ timeless living อีกหนึ่งเรื่องสำคัญคือปัญหาในเวลาตอนอยู่บ้านเนี่ย ท่อน้ำแตก ส้วมตัน แอร์เสีย ไฟช็อต หลังคารั่ว จริงๆมันมีปัญหาหลากหลายมากครับที่มันเกิดขึ้นเวลาที่คุณได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน แต่ว่าปัญหานี้อาจจะหมดไปก็ได้ เพราะว่าที่ ATRIA เนี่ยเขาวางระบบน้ำระบบไฟไว้ดีมาก นี่เริ่มตั้งแต่แรกเลย ระบบแรกเนี่ยเห็นเลยว่าเอาวางแทงน้ำไว้ตรงนี้ จะได้จัดการง่าย ไม่รบกวนคนในบ้าน เวลาที่ช่างมา service เนี่ยก็สามารถจัดการตรงนี้ได้เลย ซึ่งทางเข้าบ้านเนี่ยมันก็จะมีประตูบานใหญ่ ซึ่งจอดรถได้ สาม คัน ทางเข้าสามารถเป็นทางเข้าเล็ก ๆ แบบนี้เข้ามาได้ กิ่งก็อยู่หน้าบ้าน แล้วกิ่งตัวนี้ก็ถูกจัดไปวางตรงห้องนั่งเล่นตรงโถงใหญ่ชั้นบนได้เลย ใครจะสั่งอาหารเดลิเวอรี่ไป ยังไงก็ได้ยินแน่นอนครับ ที่ ATRIA อารีอินทามระแห่งนี้มีพื้นที่ สี่สิบเจ็ด ตารางวาครับ แล้วก็ขนาดพื้นที่ใช้สอยเนี่ย สามร้อยสี่สิบ ตารางเมตร ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่ขนาดใช้ได้เลยนะฮะ ในขณะที่อยู่กลางเมืองแบบนี้ มี สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นโถงใหญ่ๆ แล้วก็ สาม ที่จอดรถที่เรายืนอยู่ตรงนี้ และที่จอดรถที่เห็นอยู่เนี่ย ข้างบนก็เป็นหลังคาโปร่งแสงสีชาด้วย ที่บอกแล้วว่าเราจะให้ใกล้ชิดธรรมชาติ สว่างโปร่ง และจะทำให้ไม่อึดอัด ไปเดี๋ยวเข้าไปในบ้าน ก่อนจะเข้าบ้านในโซนนี้เราก็จะมีห้องของเมดนะ ซึ่งจะเป็นห้องของคนใช้ที่อยู่ตรงนี้ มีห้องน้ำในตัวด้วย ก็ถือว่าห้องเมดก็จะแยกโซนจากเจ้าของบ้านไปเลยครับ เริ่มตั้งแต่ประตูเลยนะครับ ซึ่งประตูเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่าบ้านโปร่งตั้งแต่แรก เพราะว่าเป็นประตูช่องเปิด เป็นประตูใสด้วย พอเราเข้ามาในบ้านก็จะไม่รู้สึกอึดอัดเลย ชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นห้องทานข้าว ห้องรับประทานอาหาร ก็จะมีครัวเล็กๆ ที่มีแพนทรีทำความสะอาดง่ายๆ รวมถึงมีซิงค์ล้างจานกับเตาไฟฟ้าให้ ซึ่งจะมีช่องเก็บอุปกรณ์การรับประทานอาหารต่างๆนานาอยู่ในโซนนี้ด้วย ในมุมของชั้นหนึ่งเนี่ยไว้รับประทานอาหาร hang out กับเพื่อนๆ หรือจะปาร์ตี้ mingle กันแบบ come by cheers แบบนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้สามารถปรับฟังก์ชันได้ เราใช้ชีวิตวัยรุ่น เฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์ ใครชอบสังสรรค์เนี่ยก็จะสามารถทำเป็น long table โต๊ะยาวแบบนี้ แต่ถ้ามีครอบครัวแล้วปรับฟังก์ชันย่อโต๊ะลงมาให้เล็กลง อาจจะเป็นโซนเลี้ยงเด็กตรงนี้ในพื้นที่ส่วนนี้ก็ได้ครับ ถ้าเราเข้ามาแล้วเนี่ยจะเห็นการออกแบบให้สัมผัสกับธรรมชาติ การออกแบบของที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการแต่งให้ทุกคนได้ดู เขาจะออกแบบตกแต่งให้ออกเป็นสไตล์ Modern Luxury หน่อย อยู่กับธรรมชาติใกล้ชิดธรรมชาติ โดยการใช้โทนสีเบจหรือสีน้ำตาลอ่อน มีวัสดุปิดผิวเป็นไม้ลามิเนตสีอ่อนๆ ทำให้รู้สึกว่าเราอยู่สบาย รวมถึงถ้าอยู่สบายเพราะอะไร เพราะว่าเรามีช่องเปิดที่เยอะ อย่างที่บอกไป ATRIA คือช่องแสง ฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นตั้งแต่ตรงนี้เลยฮะ ที่เราสามารถมองเห็นพื้นที่สวนรอบๆได้ และมีช่องเปิดที่สามารถทำให้ลมถ่ายเทได้เลย มีทั้งช่องลมแล้วก็ช่องแสงธรรมชาติที่เข้ามา เหมือนว่าเราก็อยู่ธรรมชาติ โดยที่มี private courtyard อยู่หลังบ้าน อยู่กับธรรมชาติไปแบบยาวๆ ยั่งยืน นะ ซึ่งส่วนหลังบ้านเนี่ยสามารถปรับฟังก์ชันเพิ่มเติมได้ ตรงนี้มีพื้นที่แบบเหลือๆเลย สามารถทำเป็นห้องครัวไทยก็ได้ glass house ก็ได้ สามารถปลูกผักสวนครัวก็ได้ สามารถปรับฟังก์ชันแบบ timeless living ได้เลยว่าคุณอยากจะปรับฟังก์ชันยังไงก็ได้ ในกาลเวลาที่ผ่านไปอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า คุณสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลยครับ แต่สิ่งที่เห็นแล้วก็ให้มาในการตกแต่ง มีความ luxury ก็คือเป็นหินอ่อน มีความโทนไม้ที่ตัดเข้ามาให้อยู่สบายมากขึ้น รวมถึงยังมีกระจกต่างๆที่เขาตกแต่งมาให้ความรู้สึกว่าเราอยู่บ้านที่กว้างขึ้นโดย reflect จากกระจกนะครับก็คือ reflect ความธรรมชาติที่อยู่จากสวนรอบบ้านของเราเนี่ยให้เข้ามาอยู่ในบ้านได้ด้วยชั้นหนึ่งก็ยังมีหนึ่งห้องน้ำแล้วก็สองห้องเก็บของให้เราเก็บของได้ด้วยแต่ชั้นสองรับรองว่าว้าวแน่นอน ชอบจริงๆชอบจริงๆพื้นที่ที่มันโอโถงกว้างขวางในชั้นสองนี้คือเหมือนชั้นหนึ่งอ่ะมันเป็นพื้นที่ปิดและก็พื้นที่ส่วนตัวที่เราพร้อมจะฉลองกันได้ปาร์ตี้กับเพื่อนๆหรือกินข้าวได้ในมุมอบอุ่นแต่พอขึ้นมาชั้นสองอยู่ดีๆก็เจอพื้นที่แบบเนี้ยเป็นเหมือนบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่เลยเพราะว่ามันโอโถงมากมันเป็น double volume แล้วก็มีพื้นที่กระจกที่เป็นช่องแสงให้ตรงกับชื่อ ATRIA ช่องแสงสูงหกเมตรปัดโธ โอ้ยนี่ถ้าต้องการมองเห็น exterior หรือมองเห็นหน้าตาของบ้านเราก็จะเห็นฝั่งตรงข้ามที่บ้านก็ยังมีความ modern แต่ถ้าต้องการจะมีความส่วนตัวมากขึ้นต้องการแค่แสงเข้าเพราะมันเป็นช่องแสงอยู่แล้วเราก็สามารถปรับแสงมาเป็นแบบนี้ได้ครับในมุมการตกแต่งภายในที่เขาตกแต่งมาให้เนี่ยก็จะเป็นออกเป็น modern luxury ที่มันมีความอบอุ่นแล้วก็ใช้ชีวิตง่ายๆอยู่ผ่านโทนสีซึ่งพื้นเนี่ยก็เป็น เอช พี ซี ทำความสะอาดง่าย maintenance ง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือโทนสีต่างๆก็จะออกแบบเป็นไม้เพิ่มความ luxury เข้าไปหน่อยด้วยหินอ่อนแต่สามารถปรับตามไลฟ์สไตล์ของคุณได้เลยถ้าคุณอยากจะออกแบบห้องบ้านให้มันเซนหน่อยมูจิหน่อยก็เป็นระแนงไม้ให้ปิดล้อมรอบทั้งหมดเป็น surrounding ด้วยไม้ก็ได้มันก็ได้ feeling แบบญี่ปุ่นแล้วหรืออยากจะได้แบบ minimal คุณจะสามารถปรับโทนสีให้มันขาวทั้งหมดก็ได้แล้วก็ใส่เฟอร์นิเจอร์ตามที่คุณชอบอาจจะเป็นสไตล์ mid century ดูเป็นบ้าน artist บ้านศิลปินก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในบ้านของคุณเลยแต่พื้นที่ตรงนี้รับรองว่ามันตอบโจทย์คุณแน่ๆครับหรือว่าถ้ายัง private ไม่พอนี่เลย <laughs> นี่ แค่นี้คุณก็จะเป็นส่วนตัวจากโลกภายนอกนี่คือโลกส่วนตัวของคุณครับ โอ้โหคุณจะเปิดดู Netflix คุณจะอ่านหนังสือหรือคุณจะไม่นอนห้องนอน Master Bedroom คุณคุณจะนอนตรงนี้เลยก็ได้ ปิดม่านแล้วอยากนอนจริงว่ะ <laughs> แต่เป็นว่าเข้ามาตรงนี้เนี่ยยังไม่เห็นว่าเรามีสามห้องนอนตรงไหนบ้างชั้นสองเนี่ยมีหนึ่งห้องนอนครับคุณผู้ชม หนึ่งห้องนอนนี้สามารถปรับฟังก์ชันเป็นห้องนอนใครก็ได้จะติดกับโถงนี้เลยก็ถ้าเป็นผมผมขอ <laughs> สามารถใช้พื้นที่ส่วนกลางได้แล้วก็แอบเข้าไปห้องนอนในโซน private ของเราได้ง่ายเลยแล้วก็ห้องทำงานอเนกประสงค์ซึ่งจริงๆแล้วจะปรับเป็นห้องอะไรก็ได้เป็น man cave ก็ได้หรือจะเป็นห้องโยคะห้องเรียนพิเศษของลูกจะเป็นห้องเก็บของครับถ้าบ้านคุณของล้นจริงๆก็เป็นห้องเก็บของได้นี่คือเป็นอีกหนึ่งห้องที่เฮ้ยบ้านแค่เนี้ยขนาดสามร้อยสี่สิบตารางเมตรอะแต่ห้องแจกจ่ายไปเยอะแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเยอะมากก่อนจะพาขึ้นไปชั้นสามนี่คือห้องลับห้องที่น่าสนใจมากหนึ่งใน timeless living ห้อง ห้องชาร์จไฟ <laughs> นี่คือห้องระบบไฟอยู่ตรงนี้ คือต้องบอกว่าระบบไฟของบ้านหลังเนี้ยคือทำเป็นเหมือนระบบไฟห้างเลยอะต่อสายมาสายไฟเข้าใต้ดินขึ้นมาตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็กระจายไฟออกไปใช้ทั่วบ้าน ฉะนั้นถามว่า timeless living เพราะอะไรว่าอีก ห้า ปี สิบ ปี maintenance ง่าย ระบบ service ง่าย ถ้าช่างไฟของคุณมาจะสามารถจัดการแค่ในเวลาแป๊บเดียว แก้ปัญหาเรื่องไฟได้แค่ตรงนี้เลย ชั้น สาม เริ่มเห็นอีกแล้ว ช่องแสงมาอีกแล้ว ขนาดส่วนที่ทึบที่สุดคือช่องบันไดเนี่ย ก็ยังมีการเปิดรับแสงมาหมด แล้วก็ชั้น สาม ตรงนี้ฮะก็จะมีความโปร่ง แล้วก็มองไปเห็นห้องนั่งเล่น ที่มีความโอโถง โล่ง สบาย ด้วยการคุมโทนสีแหละชอบอะ ชั้น สาม จะมีหนึ่งห้องนอน แล้วก็มีแอบถอยไปก่อนถอยไปก่อน นี่นี่ตรงนี้ฟังก์ชันทุกอย่างเห็นไหมขาดไม่ได้เลย แม้ที่บ้านจะขนาดไม่เยอะอะแต่ว่าฟังก์ชันห้องเก็บของเนี่ยมันต้องมี ฟึบ พวกนี้ก็เป็นช่องปิดที่เป็นห้องเก็บของหมดนะครับ จะเป็นเก็บของแบบทึบก็ได้ หรือว่าจะเป็นชั้นโชว์ของก็ได้เหมือนกัน ส่วนนี้จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอน ห้องนี้เขาก็แต่งเป็นห้องลูก ซึ่งถ้าใครมีลูกแล้วอยากจะได้บ้านนี้ก็ไม่ว่ากัน เพราะนี่คือบ้านตัวอย่างที่เขาแต่งมาให้เสร็จแล้ว ถ้าใครอยากจะได้บ้านแบบนี้ก็ได้เลย เขาก็จะให้ไม้เนี่ยน่าจะเป็นไม้ เอส พี ซี เป็นกระเบื้อง เป็นกระเบื้องยาง ถามว่า timeless living ยังไง สมมุติว่าถ้าคุณใช้ไม้จริง ไม้จริงสีก็อาจจะซีดไป การ maintenance การดูแลก็จะลำบากเหมือนกัน แต่เจ้ากระเบื้อง เอส พี ซี เนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องนั้น ซึ่งกระเบื้อง เอส พี ซี เขาจะให้โทนสีคุณมาแบบนี้เลย สำหรับเรื่องผนังเนี่ยก็เป็นผนังทาสี เพราะว่าให้คุณมีตัวเลือกว่าไลฟ์สไตล์คุณ คุณอยากจะตกแต่งห้องของคุณแบบไหน แต่ตรงนี้ก็สามารถเป็นห้องอะไรก็ได้ ถ้าคุณยังไม่มีลูก อาจจะมีญาติมิตรเยอะ ก็อาจจะเป็นห้องเพื่อนของคุณก็ได้ครับผม ตึดึงขณะนี้มีข้อสงสัยจากทางบ้านว่าบ้านหลังนี้มีโซนซักผ้าตากผ้าตรงไหน ตรงนี้ครับ นี่ อยู่ชั้นสาม มีคอยแอร์งานระบบน้ำอยู่ที่ตรงนี้ นี่นี่โซนซักล้างเอาตู้ซักผ้ามาวางตรงนี้ได้เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการจัดการระบบน้ำทุกอย่าง ท่อน้ำดี ท่อน้ำเสีย ท่อน้ำทิ้ง ท่ออากาศอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ข้างบนนี้ เป็น boiler ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องน้ำแล้วมันก็จะติดอยู่ตรงนั้นอะแต่ว่าเครื่องทำน้ำอุ่นนั้นมารวมเป็น boiler อยู่ที่เดียว ระบบมันช่างดีงามจริงๆ ฉะนั้นการ maintenance มันจะง่ายมากสำหรับบ้านหลังนี้ครับ นี่คือ timeless living อีก ห้า ปี สิบ ปี ปัญหาจุกจิกเรื่องน้ำเรื่องไฟที่ในบ้านของคุณก็จะหมดไปครับ โอ้ mood tone นี้ดีมาก พื้นที่โทนสีขาวๆหน่อยวอลเปเปอร์สีน้ำตาลราวจับไม้ แล้วก็มองเห็นเป็นแบบ เพดานโลกอ่ะ คือเป็นฟ้าท้องฟ้า ชิลมาก นี่ทางขึ้น master bedroom ชิล จะต้องรออะไรมาถึงห้องนอนแล้ว master bedroom แล้วนอนนี่ห้องตัวอย่างเขาคือถ้าแบบมีตังค์สักสองหมื่นล้านนะซื้อเลย เพราะที่นี่เนี่ยคือจริงๆแล้วเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า ล้านเองนะ แต่นี่คือห้องนอนก่อนที่แบบเฮ้ยจัดมาแล้วแล้วชิลอะแล้วรวมถึงพอข้างในการตกแต่งที่เขาเลือกมาแล้วอะมันมันมีความทั้ง modern luxury ซึ่งอันเนี้ยมันเข้ากับโทนของผู้ชายในแบบเรา <laughs> ก็จะมีเนี่ยเป็นโซฟาแบบหนังๆ คือของมันต้องมีอะเก้าอี้เอมเนี่ยตัวโคมไฟคุณจะเลือกเป็นโคมไฟแบบ mid-cen ดูความโค้งมน ให้เป็นเหมือนงาน art piece สักงานที่วางอยู่บนนี้ก็ได้อะแล้วก็ดูโทนสีคือมันจะมีความไม้โทนสีที่อบอุ่นแบบบ้าน มีหินอ่อนที่เพิ่มความ luxury มีหนังที่เพิ่มความแมนเพิ่มความ luxury เหมือนกัน มีพรมปูไม้ให้มันรู้สึกนุ่มขึ้น คุมโทนมาก แล้วก็มีระเบียงด้านหน้า ซึ่งระเบียงก็จะเป็นระแนงที่แบบทำให้มันรู้สึกเบา มองเห็นบ้านฝั่งตรงข้าม ถ้าจะให้ดีคือถ้าเราเห็นไปแล้วเนี่ยเฮ้ยฝั่งตรงข้ามบ้านเขามีต้นไม้สีเขียวตรงระเบียงอย่างเงี้ยเฮ้ยสวยมากเลยอ่ะมันเพิ่มตัดสีดำกับสีเทาของตัวอาคารอ่ะถ้าคุณซื้อไว้เนี่ยคุณก็สามารถจัดสวนได้หลากหลาย ตรงโถงใหญ่ๆอ่ะที่เป็น double volume เนี่ยมันสามารถเอาต้นไม้อ่ะที่มีขนาดสูงใหญ่มาได้เลย เพราะว่าหนึ่งคือช่วยเป็นร่มเงาสองคือมันเพิ่มความ private ให้บ้านของคุณได้สามก็คือมองออกไปเห็น green space รู้สึกว่าเฮ้ยนี่เราอยู่ใจกลางเมืองจริงเหรอเนี่ยเราอาจจะอยู่รีสอร์ทนอกเมืองก็ได้ ตรงนี้เดี๋ยวพาเข้าไปดูฟังก์ชันดีกว่า ฟังก์ชันข้างใน walk in closet กับห้องน้ำจะเป็นยังไงตามมา เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมีนี่เคาน์เตอร์เขียนหนังสืออ่านหนังสือได้เหมือนห้องทำงานในห้องนอน เข้ามาอีกปีกขวาจะเป็นห้องน้ำที่เห็นหน้าผมชัดไหม bright ไหมมันใสไหมเพราะว่ามันมีช่องแสงอยู่ตรงนี้ไงตัวกระเบื้องอ่ะมันจะโทนสีเทาๆอ่อนเงี้ยแล้วก็มีช่องแสงที่ลงตัวมา มีอ่างล้างหน้า his and her โทนสีขาวๆที่แบบทำให้ห้องน้ำมันดูละมุน แล้วก็ใหญ่โอโถงด้วย มีทั้ง bathtub ทั้ง shower มีครบเลย แล้วมันรู้สึกว่าสะอาดมัน hygiene ด้วยอ่ะเวลาที่มันมีช่องแสงเข้ามาเต็มๆนี่ก็เหมือนกันอิฐช่องลมที่มันดูมีดีไซน์หน่อยทำให้มันมีช่องแสงผ่านช่องดีไซน์เข้ามารวมถึง ช่องประตูที่เป็นประตูใสก็ทำให้แสงเข้าได้ นี่คือ atria จริงๆที่แปลว่าช่องแสง ยังไม่หมดครับ แม้จุดที่มันทึบแสง แต่ทำให้มันดูกว้างขึ้นได้ ด้วยกระจกเห็นไหมเขาจะออกแบบตกแต่งกระจกให้เต็มบ้านเลยสำหรับบ้านตัวอย่างเนี้ยเพื่อให้มันกว้างขึ้นไม่อึดอัด แล้วก็เลือกใช้โทนสีไม้ในห้องแต่งตัวหรือว่า walk in closet โอ้สบายๆ ชุดคุณผู้ชาย ปูแน่นๆสูทคุณผู้ชายหรือกระเป๋าคุณผู้หญิง แล้วแต่เลยครับว่าคุณจะมีชั้นวางของที่ตอบโจทย์อะไรคุณได้บ้าง แล้วก็ยังไม่หมดสำหรับคุณผู้หญิงเคาน์เตอร์สำหรับแต่งหน้า คุณสามารถทำตรงนี้กระจกกว้างๆก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็เก็บเครื่องสำอาง แต่งหน้าด้วยช่องแสงที่เพียงพอ และคุณไม่ต้องลงไปชั้นอื่นหรือออกจากบ้านอะไรก็ได้ เพราะว่า Master Bedroom ชั้น สี่ เนี่ยเหมือน Penthouse เลย ในขนาดพื้นที่น่าจะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ตารางเมตรได้เนี่ยสามารถใช้ชีวิตตรงนี้ได้เลย ชิลมาก เสร็จไปแล้วเรียบร้อย สี่ชั้น ชอบชั้นไหน ไม่รู้แต่ฉันชอบเธอฮะ <laughs> ก็สี่ชั้นผมว่าสวยทุกชั้นเลย แล้วก็มีช่องแสงทุกชั้นเลย แต่ที่ชอบเนี่ยก็คงยังเป็นชอบโถงตรงกลาง ที่ทำให้รู้สึกว่าบ้านแฝดเป็นเหมือนบ้านเดี่ยวใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็เพนท์เฮาส์ข้างบน ที่จริงมี สอง ส่วนนี้ก็จบแล้ว แต่ว่าส่วนอื่นๆ ส่วนประกอบอื่นๆ ก็เรียกได้ว่าลงตัวครับ ซึ่งถ้าถามว่ามันเกี่ยวกับ timeless living ยังไง มันเกี่ยวกับทั้งในเรื่องของการออกแบบ มันพอมันเป็นโมเดิร์นแล้ว หลายๆ ปี ห้า ปี สิบ ปี ดีไซน์ยังไง มันก็ไม่เชย ในการใช้ชีวิตเราสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันตามไลฟ์สไตล์ของเราได้หมดเลยว่า เฮ้ย ในช่วงกาลเวลาที่ผ่านไปเราจะสามารถปรับห้องนู้นห้องนี้เป็นยังไงได้บ้าง timeless ในเรื่องของการ maintenance ซ่อมแซมได้ง่าย เพราะวางระบบไว้เป็นอย่างดี วางระบบแบบห้างเลย ซึ่งวันนี้บอกเลยว่า SPECSPACE นะครับมาที่ ATRIA อารีอินทามระแห่งนี้เนี่ยที่อยู่กลางเมืองเลยที่ตรงอารี อยู่ใกล้รถไฟฟ้า หนึ่งจุดสาม กิโลตรงสะพานควาย ใกล้ทางด่วน ใกล้โรงพยาบาล ใกล้ห้าง ใกล้โซนอารี ถือว่ากลางเมืองก็ได้ที่อยู่ย่าน ซี บี ดี มูลค่าของที่ดินก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้ timeless แน่นอน คุ้มค่าแก่การลงทุน พอเข้ามารู้สึกว่าเป็นบ้านกลางเมืองที่เหมือนอยู่ต่างจังหวัดอ่ะ เหมือนไปพักผ่อนรีสอร์ท เพราะว่ามีทั้งช่องแสง ช่องลม มีคอร์ตหลังบ้าน ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติได้ฟินมากๆ ฉะนั้นยังไงถ้าใครอยากจะมาดูที่โครงการนี้ก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์หรือแฟนเพจของ ATRIA อารีอินทามระได้เลยนะครับ ส่วนตอนนี้ผมขอแวบกลับบ้านก่อน เดี๋ยวแวบพานิวไปดูก่อน ไปเลยครับ เจอกันครับ